สบายดีทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มากับอาจารย์คำปุ๋ยเนาะอ่ามาถวายน้ำเนาะประมาณ สิบห้า จอกเนาะอ่าสบายดีอาจารย์คำปุ๋ย
อ๋อสวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับข้าเจ้าเนาะลีเดอร์ GD มื้อนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนๆเนาะก็เลยมาแวะลินอยู่วัดสะพานทองใต้ก็ได้โอกาสพอดีเลยอ่าได้ถอนเหรียญออกหน่อยนึงเนาะประมาณ สิบเอ็ด เหรียญพอดีจะมาซื้อน้ำเอ่อเคนให้ครูบาอาจารย์และอาจัวอยู่วัดสะพานทองใต้อ่าจังไดก็ทุกคนเนาะมาเอาบุญกันเด้อทุกคนเด้อ
อ่ะรับผลเด้อ ราคาปจันโทปนาราโสยะธามณีโสติราโสยะถาสัพพีติโยคันติอายุวันโนสุขังภะลัง
เอาเอาบุญนำกันเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยทุกคนเอาขอบใจทุกคนเนาะพบกันในคลิปต่อไปได้ทุกคนขอบใจเพื่อนๆทุกคน